ก็ การแก้อสมการเขาบอกว่าบทนิยามหนึ่ง อสมการใน x หมายถึงประโยคที่มีตัวแปร x ที่ว่าด้วยการไม่เท่ากัน นะฮะบทนิยามแปลว่าห้ามเถียงนะฮะคือถ้าจะเรียนเรื่องอสมการก็เชื่อเขาเท่านั้นเอง บทนิยามนี้แปลเป็นภาษาไทยแปลไทยเป็นไทยก็คือ คือ สมการคืออสมการคือไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับอะเครื่องหมายอื่นอะมากกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับไม่เท่ากับนะครับ แล้วมีตัวแปร x นะฮะเท่านั้นเอง ที่ว่าด้วยการไม่เท่ากันก็คือเครื่องหมายอื่น นะฮะ ก็ไม่มีอะไรบทนิยามสอง กำหนดเอกภพสัมพัทธ์ U เป็นสับเซตของ R อ่ะแปลว่าต่อไปนี้เรากำลังเรียนอยู่บนจำนวนจริงนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้มันจึงอยู่ในบทที่ชื่อว่าจำนวนจริงนี่คือสาเหตุนะฮะอืม สมัยพี่เรียนเรื่องนี้นะ พี่ก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นจำนวนจริงยังไงวะ <laughs> คือมันเป็นจำนวนจริงเพราะอย่างนี้นี่ไง คือทั้งหมดที่คำนวณหรือว่าทั้งหมดที่เรียนอ่ะเป็นสับเซตของจำนวนจริงครับโอเคไหม เรียนอยู่ในระบบจำนวนจริง คือเขากำลังบอกใบ้เราว่า อนาคตจะมีจำนวนอื่นที่ไม่ใช่จำนวนจริงที่มันใหญ่กว่าจำนวนจริง อ่า เปรียบเสมือนว่าจำนวนจริงเป็นไข่แดง แล้วในระบบจำนวนในคณิตศาสตร์อ่ะมีใหญ่กว่าไข่แดงอีก แต่ตอนนี้เราเรียนแค่จำนวนจริง นะครับ แต่ตัวตำราเองก็ไม่ได้บอกนะว่าอนาคตจะมีจำนวนอื่น อันนี้คือพี่เรียนไปแล้วพี่ก็เลยเล่าให้น้องฟังน้องก็ฟังฟังไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพอน้องไปเรียนเรื่องนั้นน้องก็จะได้อ๋อ มันคือตัวอื่นที่ไม่ใช่จำนวนจริงเท่านั้นเองนะครับ เอาล่ะ เอกภพสัมพัทธ์คือ u เนี่ยเป็นสับเซตของจำนวนจริง และ px เป็นอสมการใน x จำนวนจริง a อยู่ใน u a เป็นสมาชิกของ u จะเรียกว่าเป็นคำตอบของ px ก็ต่อเมื่อนำ a ไปแทน x แล้วทำให้อสมการก็คือ pa เป็นจริง อันเนี้ยจะเข้าใจอันนี้ได้อะ ต้องย้อนกลับไปตอนที่เราเรียนเรื่อง ทฤษฎีบทอะไรนะเศษเศษเหลือทฤษฎีเศษอะจำได้ป่ะ จำได้ป่ะ ที่มันบอกว่า px แล้วคำนวณได้เป็นศูนย์น่ะ x จะเป็นเอ่อ x ลบ c อ่ะเอ่อ pc ดิไม่ใช่ px pc อ่ะ x ลบ c จะเป็นตัวประกอบอ่ะคุณคุณป่ะ
ไม่แน่ใจ
ทฤษฎีเศษเหลือที่เรียนไปแล้ว ที่พี่พาน้องหารยาวด้วยอ่ะจำได้ไหม
อ่าฮะ
เออเออนั่นแหละมันคือกำลังพูดแบบเดียวกันนะฮะ เพราะนั้น px ตรงนี้อาจจะเรียกว่าพหุนาม x ก็ได้นะพหุนามก็คือมีหลายๆตัวเป็นพืชถูกไหมฮะ อ่า สมมุติพี่เรียกว่าพหุนามแล้วกันนะพหุนาม x เนี่ยเป็นอสมการใน x ของจำนวนจริง a ซึ่งอยู่ใน u อันนี้ก็กำลังจะบอกว่า x เนี่ยเป็นจำนวนจริงเท่านั้นแหละซึ่ง a เนี่ยเป็นสมาชิกของ u นะฮะ เราจะเรียกว่าเป็นคำตอบของ px ก็ต่อเมื่อเอา a เข้าไปแทนใน x อ่ะก็คือเอาตัวเลขเข้าไปแทนตรงตัวแปร แล้วทำให้อสมการนั้นเป็นจริง เก็ตไหม <laughs> สมมุติพี่มีอสมการ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง เอ่อมากกว่าศูนย์ เดี๋ยวนะ มากกว่าศูนย์ นะฮะ สมมติพี่มีอสมการนี้นะครับ เมื่อพี่เอา a ซึ่งเป็นตัวเลขก็คือพี่เอาตัวเลขแทนเข้าไปอ่ะ พี่เอาตัวเลขแทนเข้าไปอ่ะ นะฮะ เช่น a ของพี่เป็นเลขศูนย์ นะพี่เอาเลขศูนย์แทนเข้าไปนะศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งมากกว่าศูนย์เป็นจริงไหม เป็นจริงถูกป่ะเพราะฉะนั้น a ที่มันเท่ากับศูนย์น่ะจึงเป็นคำตอบของอสมการนี่คือความหมายของประโยคนี้ฮะเก็ตยัง โอเคไหมอืม คือภาษาคณิตศาสตร์อ่ะก็บางทีเขียนแล้วงงๆต้องค่อยๆอ่านเทียบกับความรู้เดิมแล้วก็ลองเขียนประกอบนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือแทนค่าเข้าไปอ่ะแทนเลขเข้าไป a ในที่นี้คือตัวเลข p a หรือว่า p เลขศูนย์เนี่ย แล้วมันเป็นจริง ก็คือทำให้อสมการนี้เป็นจริง ก็เรียกว่า a เนี่ยเป็นคำตอบของอสมการโอเคไหม เห็นไหม นี่คือทฤษฎีบทที่สอง
อืม
นะฮะซึ่งจริงๆมันก็เหมือนตอนที่เราแก้สมการนั่นแหละไม่ต่างเลย โอเคไหม นะฮะ เอาล่ะดูตัวอย่างครับ กำหนดอสมการใน x ดังนี้ฮะ ก็คือ px เป็นแบบพหุนามนะครับ x กำลังสองลบ สอง x ลบสองน้อยกว่าศูนย์ จงตรวจสอบว่าจำนวนจริง ทำไมต้องใช้จำนวนจริงเพราะนี่เรากำลังคุยเรื่องนิยามเรื่องจำนวนจริงโอเคป่ะ เพราะนั้นจำนวนในนี้ต้องเป็นจำนวนจริงเสมอนะจำนวนจริงกี่ตัวเนี่ย เลขศูนย์เลขลบหนึ่งเลขหนึ่งเลขสามส่วนสองแล้วก็เลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเนี้ยนะครับเป็นคำตอบของอสมการหรือไม่อ่าง่ายๆเลย ด้วยนิยามอันเนี้ยเราก็เอาห้าตัวนี้เข้าไปทำอะไรในอสมการครับ เข้าไปแทนค่า x
เออ
โอเคไหมห้าตัวเนี้ยเข้าไปแทนค่า x
ครับ
นะนะอ่ะมาพี่ขอเริ่มด้วยเลขศูนย์ มาช่วยกันนะแทนด้วยศูนย์ อ่ะศูนย์แล้วได้อะไรครับ ศูนย์กำลังสองลบศูนย์ลบสองน้อยกว่าศูนย์จริงไม่จริง จริงใช่ป่ะ
อืมครับ
อืมพี่แทนด้วยลบหนึ่งมา อ่ะลบหนึ่งได้อะไรครับ จริงๆพี่เขียนสัญลักษณ์เหมือนเขาดีกว่าจะได้ไม่งง อ่ะพี่แทนด้วยศูนย์นะพี่แทนด้วยลบหนึ่งมาลบหนึ่งได้อะไรฮะ ได้หนึ่ง ลบเจอลบเป็นบวก ได้สอง ลบสอง จริงไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงอ่ะพี่แทนด้วยหนึ่งเป็นยังมาช่วยกันเร็ว ได้อะไร ได้อะไร อ่ะ
อืมลบสองลบสอง
อืม จริงไม่จริง
ไม่จริง
เฮ้ยลบสองลบสองเป็นลบสี่ลบสี่บวกหนึ่งเป็น
อ๋อ ลบสาม
เออจริงไม่จริง
จริง
จริงอ่ะพี่แทนอีกมา อืม แล้วเท่าไหร่วะเนี่ย เก้าส่วนสี่ <laughs> อ่ะเก้าส่วนสี่ก็ได้อ่ะ แล้วก็ได้เท่าไหร่เนี่ยสามส่วนสองได้สามใช่ป่ะ เอ่อลบสอง อ่ะจริงไม่จริง ลบสามลบสองคือลบห้า เก้าส่วนสี่มันประมาณมีค่าประมาณเท่าไหร่
สอง
สองกว่าเออสองกว่าเจอลบห้าได้น้อยกว่าศูนย์ไหม
น้อยกว่า
น้อยกว่าจริงอ่ะตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คือสองอ่ะพี่แทนสอง มาช่วยกัน สองกำลังสองเป็น ใช่ไหม สองกำลังสองเป็นสี่อ่ะสองคูณสองเป็นสี่ อ่ะจริงไม่จริง
เอ่อ จริงครับ
จริงเพราะนั้นคำตอบของ พี เอ็กซ์ มีใครบ้าง เขียนเป็นเซตเลยมามีใครบ้าง ศูนย์ จบไหม
อ่าฮะ
อืมตามเนี้ย แต่พี่สงสัยว่าลบหนึ่งมันผิดจริงเหรอวะ <laughs> เพราะว่าทุกตัวมันจริงหมดเลยอะลองลองดูใหม่นะ ลบหนึ่งได้หนึ่ง ลบหนึ่งตรงนี้ได้สอง อ๋อฮะได้บวกสองด้วยถูกบวกสองเออผิดจริงด้วยอืมครับผม ตามนี้ ผ่านไหม จดไหมจดจดจดก่อนอ่ะจดจดไปก่อน
อ่าฮะ ครับ
อ่าบทนิยามที่สาม เราก็ค่อยๆอ่านแล้วเราค่อยๆแปล บทนิยามที่สามบอกว่ากำหนดเอกภพสัมพัทธ์เหมือนเดิม u อยู่ใน R อ่าก็คือกำลังคุยว่าเป็นสับเซตของจำนวนจริง และ px เนี่ยเป็นอสมการใน อสมการใน x เซตคำตอบของอสมการ px หมายถึงเซตคำตอบทั้งหมดของอสมการ px อืม งงงนิดหน่อย px เป็นอสมการใน x คือ px เป็นอสมการอ่า เซตคำตอบของอสมการหมายถึงเซตคำตอบทั้งหมดของอสมการ px ก็ใช่ไง <laughs> ก็เซตคำตอบของอสมการก็คือ ทั้งหมดที่มันทำให้เป็นจริงใช่ป่ะเออ เขียนย้อนแย้งทำไมเขียนเขียนวนซ้ำอ่ะมันเขียนวนซ้ำอ่ะบทนิยามที่สี่ การแก้อสมการหมายถึงการหาเซตคำตอบของอสมการโอเค เพราะนั้นถึงจุดจุดนี้ อสมการกับสมการมันก็คืออันเดียวกันอะวิธีทำนะมันยังไม่เจอข้อเดียวที่พี่บอกให้ระวังใช่ป่ะคือเอาลบเข้าไปคูณแล้วเครื่องหมายเปลี่ยน นะฮะจุดนี้มันยังใช้วิธีเดียวกันเลย ไปต่อ ตัวอย่าง กำหนดเอกภพสัมพัทธ์เป็นอันนี้โอเคอ่าอันนี้เอกภพสัมพัทธ์ไม่ได้เป็น r แล้วนะแต่ว่าเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนี้อืมมีหกตัว กำหนดอสมการดังนี้โอเค จงหาเซตคำตอบของอสมการอ๋อ ก็ทำแบบข้างบนเลยคือเอาตัวที่คาดว่าจะใช่เข้าไปแทนถูกไหมฮะ มา สมมุติพี่เอาลบสอง พี่ก็เขียนนี้นะลบสองเข้าไปแทนมาลบสองแทนเลย เป็นเท่าไหร่วะสองคูณสองเป็น สี่เป็นแปดใช่ป่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บ อ่ะเป็นแปดแล้วก็ตัวถัดไปก็คือลบสองคูณห้าใช่ไหมก็เป็นสิบนะเป็นบวกสิบ ตัวถัดไปก็คือลบสิบสอง น้อยกว่าเท่ากับศูนย์จริงไม่จริง
อืมอืม เออ จริงครับ
บวกสิบแปดลบสิบสองเหลือเท่าไหร่ เหลือบวกหรือเหลือลบ
อ๋อ อ๋อไม่จริง
ไม่จริงนะอืมได้เลขบวกอ่ะเออ
ไม่จริง
นะฮะไม่จริงนะอ่าตัวต่อไป ลบหนึ่งมา เอาลบหนึ่งเข้าไปแทนนะฮะช่วยกันมา เอ่อข้างหน้าเป็นสอง แล้วข้างหลังเป็นเลขบวกห้าใช่ปะ แล้วก็ลบสิบสองอ่ะน้อยกว่าศูนย์ จริงไม่จริง อืม จริงไม่จริง
เออ
บวกเจ็ดลบสิบสองจริง
จริง
อ่ะไปเรื่อยๆนะตัวต่อไปคือศูนย์คืนนี้เราเราแทนตามเซตที่เขาบอกมาถูกไหม ศูนย์ก็ อ่าศูนย์บวกศูนย์แล้วก็ลบสิบสองเลยอันนี้จริงแน่นอนถูกไหมอ่าตัวต่อไปคือหนึ่ง นะฮะ หนึ่งก็เป็นสองลบห้า ลบสิบสองจริงไหม จริงถูกปะ ตัวต่อไปคือสอง แล้วสามอ่ะเขียนรอไว้เลย ย่อมา โอเค อ่ะสองเป็นเท่าไหร่ฮะ แปด ลบสิบ ลบสิบสองจริงไม่จริง
อืม จริง
จริงเอาตัวสุดท้ายเป็นเลขสาม สามยกกำลังสองเป็นเก้า เก้า สอง สิบแปดนะ ลบสาม ห้าสิบห้า ลบสิบสอง อ่ะจริงไม่จริง
จริง
จริงครับผม เพราะฉะนั้นเซตคำตอบ เท่ากับ อ่ะมีอะไรบ้าง ลบหนึ่ง
อืม ลบหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองสาม
จบไหม ใช่แล้ว จบเท่านี้ โอเค การแก้อสมการกำลังหนึ่ง อสมการกำลังหนึ่งคืออสมการที่อยู่ในรูปอย่างนี้นะฮะอยู่ในรูปอย่างนี้ เอ่อ ax เท่ากับ ไอ้พวกนี้อ่าน้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับมากกว่าอืม จริงๆเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ไม่น่าเขียนนะเขียนแล้วให้งง หน้าหน้าลบออก นี่แน่ <laughs> โอเค ได้ไหมเนี่ยอ้าวได้เว้ย นะนะไม่ไม่ควรเขียนเครื่องหมายเท่ากับนะ ก็คือ เอ เอ็กซ์ ก็เป็นได้สี่แบบนะครับใช้เครื่องหมายพวกนี้เลยอืม โดยที่ x เนี่ยเป็นตัวแปรแล้วก็ a กับ b เป็นตัวเอ่อเป็นเลขเป็นค่าคงที่นะครับเป็นค่าคงที่ ดูสัญลักษณ์ก็จะแปลกๆหน่อยก็ดูตัวอย่างเลย เขาบอกว่าจงแก้อสมการนี้ครับ ก็ไม่ยากวิธีแก้ก็เหมือนเดิมตัวแปรอยู่ข้างเดียวกันตัวเลขอยู่ข้างเดียวกันโอเคไหม พร้อมแล้วมาทำกันมา ทำยังไงฮะ
อืม
อืมว่ามา
ก็ต้องแยกต้องย้ายข้าง
เออย้ายข้างมา โอเคไหม ทำเหมือนเครื่องหมายเท่ากับเลยถูกป่ะทำเหมือนเป็นสมการ นะฮะข้างซ้ายจะเหลือหกเออเหลือ สอง เอ็กซ์ ข้างขวาจะเหลือลบหก แล้วก็ x เดียวก็เลยเท่ากับลบหกส่วนสอง ไม่ใช่เท่ากับน้อยกว่านะฮะ หรือพูดใหม่คือ x ก็คือน้อยกว่าลบสาม จบ เห็นไหม แบบนี้นะครับ บรรทัดนี้น้องจะเห็นว่า พี่เอาสองหารตลอด นะฮะ พี่เอาสองหารตลอด ซึ่งสองเนี้ยเป็นเลขบวก เพราะนั้นทำได้นะ โอเคไหม ระวังกรณีเดียวก็คือกรณีที่เอาเลขลบไปหารฮะ เครื่องหมายต้องเปลี่ยนเลขบวกหารเครื่องหมายไม่เปลี่ยน พี่ก็จะพูดย้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอเจอแล้วจะได้ ไม่งงนะครับ โอเค ไปตัวอย่างที่สอง จงแก้อสมการนี้อืม อ่ะทำไงดีอันนี้ พี่ย้ายไปเลยสลับที่ได้ โอเคไหม อ่ะแล้วไงต่อ
ครับ เอ่อก็ย้ายลบหกไปคูณอีกข้างหนึ่ง
อ่าก็คือคูณไขว้ไปเลยใช่ป่ะ
ครับ
คูณไขว้ไปเลย หรือจะตัดก่อนก็ได้เอาคูณไขว้ไปเลยง่ายๆมา เก้า โอเคแล้วไงอีก
ก็คูณกระจายเข้าไปเลย
อ่า คูณกระจายให้ไปเลยเป็น เก้า เอ็กซ์ ลบ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ลบ หก เอ็กซ์ หก สี่ ยี่สิบสี่ ลบ ยี่สิบสี่อ่ะแล้วไงต่อ เห็นไหมว่าพี่เว้นทำไม
เอาเอาก็เอามารวบกันเลยครับ
เฮ้ยใจเย็นๆดิดูตรงที่พี่เว้นก่อนเติมอะไรตรงเนี้ย
เครื่องหมาย
เออเครื่องหมายอะไร น้อยกว่าหรือมากกว่า
น้อยกว่า
มากกว่า ทำไมถึงเติมมากกว่าครับ
เครื่องหมายมันต้องตรงข้าม
ใช่เพราะว่าเอาไอเนี่ยไปคูณเห็นปะ ลบหกคูณ เครื่องหมายเปลี่ยน จริงๆแล้วตำราเล่มนี้น่าจะต้องอธิบายเรื่องนี้ก่อนที่ให้มาทำโจทย์เนาะ หรือว่าเขาอาจจะตั้งใจให้เราทำแล้วเขาบอกอ่านักเรียนผิด ไม่เชื่อนักเรียนลองแทนเลขดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะฮะอ่ะเครื่องหมายเปลี่ยน พอเครื่องหมายเปลี่ยนแล้วเราก็แก้สมการแก้อสมการเหมือนเดิม ไปตัวแปรอยู่กับตัวแปรตัวเลขอยู่กับอยู่กับตัวเลขเพราะนั้นพี่ก็จะได้ เก้า เอ็กซ์ บวก หก เอ็กซ์ มากกว่า ลบ ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบเจ็ด ข้างขวาเป็นเลขสามข้างซ้ายเป็นเลขเท่าไหร่วะเก้าบวกหกเป็นสิบห้า x เพราะนั้น x เดียวก็เลยมากกว่าสามส่วนสิบห้า เห็นไหมไม่เห็น ย่อหน่อย นะครับ นะ หรือก็คือ x มากกว่า หนึ่งส่วนห้านั่นเองเป็นคำตอบจบ โอเค
ครับ
อืม ตามนั้นอ่ะจดไปฮะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเปล่า อันเนี้ยอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็น
นะนะได้ได้ อันเนี้ยเอ่อทำได้สองแบบ คือแบ่งแบ่งคิดสองรอบ ก็รอบที่หนึ่งคือลบสิบเจ็ดน้อยกว่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสอง กับ สาม เอ็กซ์ ลบสอง น้อยกว่าสิบ เก็ตไหม
ครับ
โอเคไหมแล้วก็ข้างซ้ายก็แก้อสมการไปข้างขวาแก้อสมการไปโอเคป่ะ นะฮะ
ครับ
แต่พี่มีวิธีที่ดีกว่านั้นอ่ะเดี๋ยวนะเครื่องหมายตรงนี้เป็น union นะ คือพอคิดเสร็จแล้วก็เอามา union กัน นะครับ พี่มีวิธีที่ดีกว่านั้น เฮ้ยโทษทีไม่ใช่ union ต้อง intersection ต้อง intersection ครับคือต้องเป็นทั้งเงื่อนไขซ้ายและเงื่อนไขขวานะครับ ดูวิธีของพี่นะ พี่ทำพร้อมกันเลย แต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ ขั้นแรกพี่จะ กำจัดสองฮะกำจัดสอง ดูนะ พี่บอกว่าพี่บวกสอง โอเคไหม แต่การที่พี่บวกสองพี่ต้องบวกสองทุกที่ เก็ตป่ะ
ครับ
เก็ตป่ะ
ครับ
เพราะนั้นข้างในพี่จะเหลือ สาม เอ็กซ์ อย่างเดียว แล้วก็ข้างหลังพี่เป็นสิบสองแล้วก็ข้างซ้ายพี่เป็นลบสิบห้าโอเคไหม เสร็จแล้ว
ครับ
ตรงนี้พี่โน้ตไว้ว่าพี่บวกสอง ตลอด เสร็จแล้วพี่จะหารสามคือกำจัดสาม พี่ก็หารสาม นะครับข้างข้างซ้ายพี่จะได้ลบห้า ตรงกลางพี่เหลือ x ละ ข้างขวาพี่จะได้สี่จบเลย โอเคปะ คิดอย่างนี้
ครับ
นะฮะ หรือจะคิดแบบสองอันแล้วก็มา intersection กันก็ได้ นะครับ นะถ้าให้วาดเซตคำตอบก็คือ ลบห้า แล้วก็สี่ตรงนี้สีดำ ตรงนี้โป่ง อยู่ระหว่างนี้โอเค นะครับ ลบห้าช่วงปิด สี่ช่วงเปิดนะครับ แล้วแต่จะตอบ ตัวอย่างที่สาม โช โอเคไหม อืม เฮ้ยตัวอย่างเยอะจัง โอเคตัวอย่างที่สี่ อ่ะอันนี้ทำเองแล้วกัน ทำเอง โอ้ไม่ออกทำเองไม่ออกอ่ะพี่ช่วยมา เอออันนี้เหรอ เก้าลบ สอง x น้อยกว่า สี่ x ลบสาม น้อยกว่าเท่ากับ x บวกหกนะฮะอืม ขั้นแรกพี่กำจัดสามก่อน พี่กำจัดสามก่อนนะฮะขั้นแรก พี่บวกสามเข้าไปทุกตัวเลย นะฮะก็เป็น สี่ x นะ ก็เป็น x บวกเก้า เอ่อเป็น สิบสองลบ สอง x นะครับ โอเคไหม
ครับ
พอถึงจุดนี้ปุ๊บ อืม มันกำจัดแบบพร้อมๆกันไม่ได้แล้วพี่ต้องแยกคิดละพอถึงจุดเนี้ย จุดเนี้ยพี่ต้องแยกคิดเป็นสองอัน แล้วเอามา intersect กัน ข้างซ้ายคือ สิบสองลบ สอง x น้อยกว่า สี่ x ข้างขวาคือ สี่ x น้อยกว่าเท่ากับ x บวกเก้านะครับ ค่อยๆคิดนะ เอ่อ คือพยายามเอาตัวแปรไปอยู่ข้างเดียวกันเป็น หก x นี้ สิบสอง เพราะฉะนั้น x ก็คือมากกว่าสอง นะครับ นี่คำตอบที่หนึ่งนะ ข้างขวาพยายามเอาตัวแปรมาอยู่ข้างเดียวกันเหลือ สาม x น้อยกว่าเท่ากับเก้า เพราะนั้น x ก็คือน้อยกว่าเท่ากับสามนะครับ เอาสองอันนี้มารวมความกันครับ intersection กัน เพราะนั้นพี่เขียนเส้นจำนวนก่อน เอ่อสาม สองอยู่นี่สามอยู่นี่สามเอา สองไม่เอา ถูกไหมฮะ สามเอา สองไม่เอา เพราะนั้นพอ intersect กันเนี่ยคำตอบที่ได้ก็คือ ลบตี้จนถึงสอง จบ จะประหลาดประหลาดนิดนึง โอเคไหม อืมอ่ะจดจดไปก่อนแล้วกันตามนี้ อันนี้เป็นข้อนี้เป็นข้อที่แปลก นะเป็นข้อที่แปลก ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของตัวอย่างนี้พอดีของเรื่องนี้ ข้อที่สี่ โอเคฮะประมาณนี้นะติดไว้ตรงนี้ก่อน